Scripture reading for this morning from Psalm 145 พระวจนะที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเพลงสดุดีบทที่ 145 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 21 อ่านว่าดังนี้ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ โอข้าแต่พระมหากษัตริย์ ข้าพระองค์จะเยินยอพระองค์ จะถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจกาล ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ทุกๆวัน ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระนามของพระองค์เป็นนิจกาล พระเยโฮวานั้นยิ่งใหญ่และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง ความใหญ่ยิ่งของพระองค์นั้นเหลือจะหยั่งรู้ คนชั่วอายุหนึ่งจะสรรเสริญพระราชกิจของพระองค์ให้คนอีกชั่วอายุหนึ่งฟัง และจะประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ ข้าพระองค์จะกล่าวถึงเกียรติยศอันรุ่งโรจน์ของความสูงส่งของพระองค์ และถึงพระราชกิจมหัศจรรย์ของพระองค์ มนุษย์จะกล่าวถึงอานุภาพแห่งกิจการอันน่าเกรงขามของพระองค์ และข้าพระองค์จะเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เขาทั้งหลายจะโฆษณาข่าวเลื่องลือให้ระลึกถึงคุณความดีอันอุดมของพระองค์ออกมา และจะร้องเพลงถึงความชอบธรรมของพระองค์ พระเยโฮวาทรงพระเมตตา และทรงเต็มไปด้วยพระกรุณา ทรงกริ้วช้าและมีความเมตตาอันยิ่งใหญ่ พระเยโฮวาทรงดีต่อทุกคน และความเมตตาของพระองค์มีอยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ โอข้าแต่พระเยโฮวา พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ และวิสุทธิชนทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ เขาทั้งหลายจะพูดถึงสง่าราศีแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ และเล่าถึงฤทธานุภาพของพระองค์ เพื่อให้กิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ และสง่าราศีอันรุ่งโรจน์แห่งราชอาณาจักรของพระองค์ แจ้งแก่บุตรทั้งหลายของมนุษย์ ราชอาณาจักรของพระองค์เป็นราชอาณาจักรนิรันดร์ และอำนาจปกครองของพระองค์ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วอายุ พระเยโฮวาทรงชูทุกคนที่กำลังจะล้มลง และทรงยกทุกคนที่โน้มตัวลงให้ลุกขึ้น ในตาทั้งปวงมองดูพระองค์ และพระองค์ประทานอาหารให้ตามเวลา พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงให้สิ่งสารพัดที่มีชีวิตอื่นตามความปรารถนา พระเยโฮวาทรงชอบธรรมตามทางทั้งสิ้นของพระองค์ และทรงบริสุทธิ์ในการกระทำทั้งสิ้นของพระองค์ พระเยโฮวาทรงสถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ตามความจริง พระองค์จะทรงโปรดตามความปรารถนาของบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์จะทรงสดับเสียงร้องทูลของเขาด้วย และจะทรงช่วยเขาให้รอด พระเยโฮวาทรงสงวนทุกคนที่รักพระองค์ไว้ แต่บรรดาคนชั่วพระองค์จะทรงทำลาย ปากของข้าพเจ้าจะกล่าวสรรเสริญพระเยโฮวา และให้บรรดาเนื้อหนังทั้งสิ้น ถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นนิจกาล ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรให้เราทั้งหลายที่ได้ฟังพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอเชิญที่ประชุม